วันนี้น่าจะพามาชม Suzuki Jimny Sierra กันนะคะ ส่วน Option จะมีอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ กระจังหน้ามาแบบแนวตั้งเรียบง่ายแต่เป็นเอกลักษณ์ ไฟ แอล อี ดี ทรงกลม พร้อมระบบฉีดทำความสะอาดด้านหน้า ข้างล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วค่ะ ซุ้มล้อสีดำรอบคัน ขนาดแม็ก สิบห้า นิ้ว ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมไฟเบรกด้านบนอีกหนึ่งจุด และมาพร้อมกับยางอะไหล่ ประตูเปิดได้ สาม ระดับ กว้างสูงสุด เจ็ดสิบ องศา พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พร้อม cruise control จอหน้าระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อม Apple CarPlay และ Android ได้ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาสามารถเลือกได้เลย เบาะเป็นแบบผ้ากันน้ำสามารถทำความสะอาดง่าย เบาะหลังสามารถพับได้และมีความจุถึง แปดร้อยสามสิบ ลิตร ข้างหลังก็นั่งสบายนะคะ เหลือ headroom เยอะอยู่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตร ขับได้ชิลๆแบบประหยัดเลยค่ะ สำหรับสีที่พร้อมส่งมอบตอนนี้จะมีสีเขียว เทา ดำ เหลือง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมของแถมอีกมากมาย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูมได้ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น หรือถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกสามารถโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า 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 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ